เลิศมาก ตู่มาวิน ตอกกลับมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ เรียกว่าช่วงนี้มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักยิ่งกว่าโควิดอีกนะคะ ที่ชอบโทรไปป่วนหลอกลวงชาวบ้าน ซึ่งบางรายหลงเชื่อสูญเงินไปไม่น้อยเลยทีเดียว ล่าสุดนักแสดงหนุ่มวินมาวิน สามีของผู้จัดสุดสวยตู่ปิยวดี เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกลวง โดยอ้างว่าหนุ่มมาวินได้ค้างค่าบัตรเครดิตจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งทางด้านมิจฉาชีพใช้คำพูดที่ฟังแล้วไม่ค่อยเนียน แถมยังพูดติดติดขัดขัด จึงทำให้สาวตู่ทนไม่ไหว ตอกกลับสุดแซ่บบอกให้มิจฉาชีพไปเรียนมาใหม่ เพราะดูไม่เป็นธรรมชาติเลย ซึ่งสาวตู่ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า โทรหาสามีวดีบ่อยกว่าวดีไปอีก โทรมาทวงค่าบัตรเครดิต แต่เพิ่งฝึกหัดจึงตะกุตะกะ วดีจึงแนะนำให้ไปฝึกมาใหม่ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตเข้ามาชื่นชม พร้อมกับกดถูกใจรัวๆให้ทั้งคู่เลยทีเดียวค่ะ
เนื่องจากคุณได้สมัครบัตรเครดิตลงท้ายด้วยห้าสี่เจ็ดแปดตอนนี้บัตรเครดิตของคุณได้ชำระได้ค้างค่าชำระเกินสามเดือนค่ะ
โอ้เป็นเงินเท่าไหร่อะครับตอนนี้ที่ค้างอยู่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทถ้วนเลยเหรอครับ
ลูกค้าจะชำระเมื่อไหร่คะ
เออไม่แล้วผมขั้นตอนนะครับผมต้องต้องต้องทำยังไงบ้างครับมันเกินมาสามเดือนแล้วผมติดอยู่หมื่นห้าผมต้องต้องต้องผมต้องชำระใช่ไหมครับแล้วแล้วผมต้องชำระช่องทางไหนวิธีไหนยังไงบ้างครับฮัลโหล
หนูลูก หนูจะไปโกงเงินใครหนูฝึกมาก่อนสิคะลูกขา
เนาะบัตรเครดิตยี่ห้ออะไรอะ
หนูหนูฝึกก่อนลูกเนาะ
บัตรอะไรบัตรฟบหรือบัตรอะไรอะ
หนูเพิ่งมาทำเหรอคะลูก
เออหนูตะกุกตะกักมากเลยลูก
ต้องฝึกค่ะลูก
หึ ใช่ไหมแบบเนี้ยจับได้หมด
เนาะหนูเพิ่งเริ่มหนูเพิ่งเริ่มอาชีพใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมคะ
เอาเงียบไหมอ่ะพูดต่อดิ
หนู หนูคะลูก
เออ
หนูต้องไปฝึกมาใหม่อะค่ะ
เอาอย่างเงียบสิเร็ว
แล้วก็ให้มันเนียนกว่านี้หน่อย
บัตรอะไร
จริงๆมันมีรุ่นพี่ของหนูเยอะเลยนะลูกนะ
เออ
หนูไปถามรุ่นพี่ซิเอ๊ะเขาทำยังไงที่เขาโกงกันได้เป็นไปล้านๆเขาทำยังไงนะลูกนะ